โอเค เราเจอกับ zaza zero นะครับ เขามีพระห้อยด้วยนะ คือไงอะคือจะกันได้อย่างเงี้ยเหรอ โอเค โอเค ผมคิดว่าพระในกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมบุกหนักมากนะครับ พระก็ต้องถอยนะครับ <laughs> หยอกเล่นนะครับขำๆนะครับ โอเค บุกจนพระต้องถอย Let's see. เดี๋ยวกดนะครับ And that is a point ที่ทำให้เราทำแต้มนี้ได้นะครับ เพราะว่าเรือเรากดนะครับ โอเค อืม อืม ฝังสองสูงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ เขาเดินเร็วมากนะครับ นี่เมื่อกี้ผมมีเดินผิดนะ แต่ว่าเขาคงไม่เห็นหรอก เพราะว่าด้วยความที่เขาเดินเร็วอย่างเดียวนะครับ การเดินเร็วก็ดี ถ้ามันมีคุณภาพ ด้วยนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีคุณภาพ มันก็เท่านั้นนะครับ นี่พูดกันตรงๆเลยนะครับ โอเค ผมไม่อยากให้หมากมันตันนะครับ เพราะว่ามันจะเสมอได้ โอเค ถ้า pawn take ก็ ผมคิดว่าไอเดียที่ถูกต้องของผมควรจะเป็นอย่างนี้ โอเค ต้องซ้อนเรือตัวนี้กินเปิด โอ้เหนียวแน่นนะครับ โอ้โหไม่ง่ายนะครับเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะครับยังยากอยู่เยอะเลยนะครับ คู่ต่อสู้เราค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นหนึบนะครับ โอเค he plays super solid. Not an easy task to win.
โอ้ ผมรู้สึกได้ถึงความที่ผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่ผมควรจะต้องแหกหมากนะครับเพราะว่า โอเคผมต้องเสียค่าหมากบ้าง เพื่อที่จะบุกเข้าไปนะครับ เพราะเขาไม่เอาอะไรเลย Yes make a draw อือฮึ
Yep.
เดินกินเขาจะต้องเอาหุ่นกินเพื่อที่จะต้านทานเอาไว้แต่เราจะต้านไม่อยู่เพราะว่า
Yep.
เราจะขึ้นขุนดีไหมแต่ผมว่าโคนน่าจะดีกว่าเพราะว่าเขาติดลูกอ๋อเมื่อกี้ผมมาเข้าไปดีกว่าติดลูกคาด ลุกเข้าไปก็ได้กินละผมไม่เห็น น่าเสียดาย เห็นนี่ไหมฮะ bullet proof blunder proof นะครับก็คือเราจะไม่เดินแต้มแบบว่าผิดพลาด <laughs> เสื้อตัวนี้ blunder proof
Yep. Yep.
โอเค ผมว่าเขาน่าจะยอมได้แล้วนะเพราะว่า บาร์ของเขาค่อนข้างที่จะไม่เหลือความหวังอะไรแล้วนะครับ แต่เขาก็ยังไม่ยอมนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาหวังอะไร แม้ว่าผมพยายามที่จะปิดประตูตีแมวนะครับ ไม่ให้คู่ต่อสู้ของผมเนี่ยออกได้เลยนะครับโอเค
Yep.
นะฮะเราก็เดินของเราไปเรื่อยนะครับ ค่อนข้างที่จะชิวๆนะโอเค What is this? Okay, let's see. Take this one. Fine fine ค่อนข้างที่จะ สบายๆเพราะว่า ตัวเยอะมาก
Yep.
เยอะมากจริงๆเยอะมากแบบที่ผมขังม้าเขาได้เลย ผมขังม้าเขาได้จริงๆนะ yes
Yep.
โอเค ม้าตายนะครับ
Yep.
ตายฟรีนะ
คิดจะกู้เงินด่วนทันใช้ ที่ไหนก็สมัคร Promise ได้ จะชิลอยู่ริมทะเล จะดูวิวอยู่ที่ภูเขา
ผมไม่อยากกู้ครับ <laughs> โอเค ก็ตอนนี้ก็ ถ้าใครสนใจหนังสือของผมนี่ก็สามารถถ้าแบบอยากเรียนรู้นะหรืออยากสนับสนุนช่องทางช่องหมากรุกของเรานะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook หรือหมากรุกไทยคารวะผู้ใฝ่รู้ก็ได้นะครับซึ่งเป็น partner ของผมนะครับ มาดูเกมที่2กันดีกว่า เล่ม1เนี่ย549เล่มเนี้ย มาขวาติดมาเทียมคู่กลางเนี่ย549ส่วนเล่ม2เนี่ย590เล่ม1นี่เป็นท่าพื้นฐานนะ ส่วนเล่ม2เป็นท่าไม้ตาย อันนี้เราแค่เดิน ปกตินะครับ Normal thing, the normal thing, da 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 อันนี้คำๆนะครับ Okay, let's see what is happening here. Okay. ที่ผมมี2ไอเดียนะผมมีม้ากินกับเบี้ยกินนะครับ ถ้าไอเดียธรรมดาก็ม้ากินแล้วก็ คิดว่ามันก็พอได้ก็ ไม่รู้เหมือนกัน เบี้ยกินก็มีไอเดียที่จะแทงเข้าไปแล้วก็ make some crazy idea แต่ว่าผมว่า ผมเบี้ยกินแล้วกันเพราะว่า คิดว่าคู่ต่อสู้เราน่าจะรับได้ไม่ดีครับ แทง ลอย ผมคิดว่าแทงเข้าไปแต้มนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะสร้างความอึดอัดให้เขานะเพราะว่า ถ้าผมกินเข้าไป มากิน and that is the big big problem แล้วก็ม้าผูกไว้ก่อน big big เขาเหนียวแน่นนะครับ ก็ยังที่จะไม่แพ้ง่ายๆ โอเค ไอเดียเขาคือคงจะถอยนะครับ ถ้าเรากินขุนกินก็ this one and a case he can hold that's one but ฮัลโหลครับ อ๋อนี่ไงมีอะไร เรียบร้อยเรียบร้อย ใช่แล้วใช่แล้วพี่ สบายดีครับ มาเล่นต่อพอก่อน โอเค น่าจะชิลเพราะว่าไม่มีคนเนาะ ได้แต่ว่า ได้อยู่แต่ว่ามันต้องมาต้องว่างๆแล้วก็มันก็ถ้ามันมากพอนะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ได้ได้ ได้ได้ได้ ได้ ตามนะ ไปไปไปพี่ไป ใช่ โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคนะครับก็ เมื่อกี้เราติดสายนะ What the โอเค โอเค แน่โอเค เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นเกมวัดกึ่นนะเพราะว่า ผมปล่อยให้ป้อมผมแตกไม่ได้แต่ตรงนี้เห็นไหมว่ามันยังช้าอยู่เพราะตรงนี้ผมบังอยู่โอ้เวลาผมเสียไปเยอะนะครับเพราะว่า โอเคผมไปรับโทรศัพท์นะ โอเคผมต้องเอาม้าออกไปก่อนหนึ่งตัว คิดว่ามันน่าจะเบา นะนั่นคือในความคิดของผมนะ at least นะซึ่งไม่รู้มันจะใช่หรือเปล่า มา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 กิน มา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 กินขุนกินแล้วก็ โอเค โอเคเวลาผมน้อยมากนะเพราะว่า เราโมไปรับโทรศัพท์นะครับซึ่ง โอเค ไม่เป็นไร โอเคติดลูกคาด ผมจะลองใช้ skill สุดยอดเซียนดูว่ามันจะทันไหมนะครับ ผมมีความหวั่นใจมันจะไม่ทันนะ โอเค ถ้าไปเล่นไปมันอาจจะทันนะ เฮ้ยลูกคาด Oh my goodness Oh my goodness Oh my god Oh my gosh blunder นะครับต่างคนต่าง blunder มากนะครับเพราะว่าเวลามันน้อยนะครับซึ่งเข้าใจได้ understandable นะ ติดลูกค้า ไม่เอาจะเสมอนะเพราะว่า มันถูกแลกเรือ เวลาเราน้อยไปหน่อยนะครับเราเลยไม่ค่อยได้คิดนะไม่งั้นผมคิดว่าเราน่าจะชนะนะเพราะว่ามันมีช็อตลูกคาดหลายทีแต่ว่าเราไม่ได้เดินเลย โอเค ไม่เป็นไรผมว่าเกมก็สนุกแล้วก็สูสีขึ้นนะ ไม่มาลูกคาดนี่คือผมไม่มีเวลาคิดเลยอะ ประเด็นคือถ้าผมแม้กระทั่งถ้าเป็นผมเนี่ยถ้าไม่มีเวลาคิดเลยก็ blunder รัวๆได้เหมือนกันนะครับ blunder proof ไม่อยู่นะครับ เฮ้ยม้าฟรี มั่วมากนะครับ โคตรมั่วเลยนะครับ เกมนี้ ผมว่าคู่ต่อสู้เราเจ๊งแน่นอนนะจบเกมเนี้ย โอ้โหผมเหมือนผมจะโดนลูกจนยังไงไม่รู้เลย เวลาผมจะหมดตลอดเวลาจริงๆ สุดยอดมากเกมนี้ สุดยอดแย่นะ เกือบจน ไปเล่นไป Oh my goodness My gosh My gosh My gosh โอเค มาลุกมาลุกขุนขึ้นมาลุกขุนลง ไม่น่าได้ฮะมาลุกขุนขึ้นมาลุกขุนลง ไล่เลยดีกว่า เวลามันน้อยมากนะ เฮ้ย โมโหมาก super angry นะครับ เขาก็มากินโคนแล้วเม็ดลูกนี้ เรียบร้อย
Yeah.
เรียบร้อย โอเค เฮ้ย เราควรจะกินฟรีนะครับเม็ดตัวเนี้ย การแลกถือว่าผิดสูตรนะครับเพราะว่าเราควรจะได้กำไรมากกว่านั้น การแลกที่ถือว่ามันได้น้อยโอเคได้แล้ว เรียบร้อยนะครับ ชิวนะครับ โอเค โอ้ ทำไม เกือบจะปล่อยอัพแล้วนะครับเกือบละเกือบ มันต้องกันตรงนี้เนี่ยกันตาที่ผมวงเนี่ยตาเนี่ยกันออกแล้วก็ค่อยลุกจนนะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GM โรทาง YouTube ด้วยนะครับส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหนังสือไปฝึกหรือ สนับสนุนช่องผมเนี่ย ก็สามารถสั่งซื้อสื่อเราก็ได้เล่มใดเล่มหนึ่งหรือจะ2เล่มหรือพร้อมคอร์สเรียนก็ได้คือละ1เล่มเนี่ยเล่มหนึ่งเนี่ย549เล่ม2นี่590ถ้าเกิดพร้อมคอร์สเรียนซึ่งปกติจะมันราคา 1,500 นะ 1,410 ถ้ารวมยกเซตทั้งหนังสือ2เล่มบวกคอร์สก็จะเป็น1990นะครับได้ลดราคาเหมือนได้เล่ม1ฟรีอารมณ์นั้นนะครับโอเคครับสวัสดีครับ